ตัวนี้นะครับเป็น Pumpkin นะครับ ที่คุ้มมากเฮียว่าในราคานี้นะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำ มีแท่นชาร์จ ตัวนี้เป็นจะเป็นจริงๆไอตัวไอตัวของ แบตเตอรี่เนี่ยมันมันใช้ได้หลายรุ่นนะหลายยี่ห้อนะครับ ลองถามทางร้านดูนะครับ เพราะว่าสั่งมามันก็ได้หลายยี่ห้อ ตัวนี้เป็น Pumpkin เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแบบไร้สายนะครับเฮียเคยซื้อราคาที่มันถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันไม่คุ้มเลย มันเสียง่ายมาก ตัวนี้ Pumpkin ราคาก็ น่าจะอยู่มัน สองพัน ไม่แน่ใจ นะครับ ตัวนี้ไปดูในตะกร้าอีกทีหนึ่งแล้วกัน มีแล้วแต่โปรโมชั่นเลย ต้องการใช้ด่วนก็สั่งได้เลยคุ้มมากนะครับ ตัวนี้มีกระบอกใส่น้ำยามานะครับ หัวฉีดน้ำปรับได้นี่หกเบอร์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาแถมมาให้อะแดปเตอร์มาให้อีกสองตัว นะครับ ก็คือตัวหัวฉีดน้ำ นะครับ แบบยาวก็ให้มานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แบบงอได้นะครับ ตัวนี้มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับ แบบกลมกับแบบแบน นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แบบแบนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ มีงอ เก้าสิบ องศาได้นะครับ ตัวนี้ คุ้มนะครับ แล้วมีสายยางมาให้พร้อม แล้วก็มีถัง ถังน้ำอ่า ถังน้ำที่พับเก็บได้อีก